ยืดนิดหน่อยเติมพลังอีกนิดแล้วก็ไปกันเลย
โซนิกฉันปลื้มนายที่นายช่วยโลกใบนี้เอาไว้
ขอขับได้ไหมอ่ะฟิว
แต่นายขับแย่มาก
ไม่ต้องห่วงไม่มีใครเจ็บตัวหรอกนะ
เลียนแบบแบทแมน
ฮีโร่น้ำเงินคิโลโก้อยู่นะ
แต่นายยังเป็นแค่เด็ก
วู้ฮู้
เชื่อเถอะ วันหนึ่งโลกจะต้องพึ่งพลังของนาย นายอาจจะไม่รู้เมื่อไหร่
ฉันเพิ่งจะขนลุก เดี๋ยวนะนายจำมาจากโอบาร่าใช่ปะ
เขากลับมาแล้ว
ดูสิว่าป๊าป๋าเพิ่งปลูกหนวดมาใหม่ด้วย ตั้งแต่ที่ฉันจากไปฉันได้ไปเจอขุมพลังมหาศาลบางอย่าง
วังดูยิ่งใหญ่
เออข้าวโพดของแกฟังดูเข้าท่าวะ
ฉันคงไม่มาช้าเกินไปนะ
โทษทีนะนายคือใครอ่ะ
ฉันชื่อเทล
โอเคเราจะทำกันแบบนี้นะขั้นแรกแย่มันเล่นๆขั้นสองฉันยังไม่ได้คิด
เกาะนั่นนะ
ว้าว ก็ไม่ได้แย่นะ <laughs> แนวโน้มของการได้ผจญภัยในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยละ
โซนิก
รับของแกคืนไป ยอมรับซะแกไม่มีวันได้พลังฉันไป
ท่านดูเหมือนต้องการพลังของแกหรือไง
อุ้ยตายละฉันนี่มันเสียมารยาทจริงๆโซนิกขอแนะนำให้รู้จักนัคเคิล